สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กลับมาเจอเจอกับเราสองคนอีกแล้วกับเรื่องราวของความบันเทิงนะคะ กับภาพยนตร์ที่มาเสิร์ฟให้คุณได้ชมถึงบ้านแน่นอนกับรายการ Hi Movie Time นั่นเองค่ะ และแน่นอนนะคะ สัปดาห์นี้มีภาพยนตร์ที่เข้าใหม่ประจำสัปดาห์ภาพยนตร์ที่ทำรายได้ประจำสัปดาห์มาฝากกันพร้อมกับของขวัญของรางวัลให้คุณได้ติดตามกันท้ายรายการด้วยนั่นเองนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ซึ่งท่านผู้ชมนะคะก็จะได้เจอเจอเรากันเป็นประจำทุกสัปดาห์กันเลยทีเดียวทาง Hi Cable TV นั่นเองนะคะ ช่วงแรกของเราในวันนี้ค่ะพี่นัท
ค่ะ
เราจะไปดูกันว่า ห้า อันดับหนังทำเงินในสัปดาห์นี้จะมีเรื่องอะไรบ้าง เข้าสู่ช่วงของ Hi
Movie the Best
Hi Movie the Best สนับสนุนโดย หาดใหญ่เมเจอร์ซินีเพล็กซ์
The other two, they're the ones you better worry about.
Black hole sun, won't you come and wash away the rain?
They were obsessed.
These guys are monsters.
They're not human.
How can I find them?
People are afraid of all the wrong things. Now, once they're in the van, they're just body parts.
You've dealt with situations like this?
Not like this.
ลาก่อน ถ้าไม่มีฮิมุระ ประเทศชาติต้องล่มสลายแน่
อย่าฆ่าเขานะ เขาอาจจะกลับไปฆ่าคนอีก
ญี่ปุ่นกำลังหลงทาง
เอาชีวิตตัวเองให้รอดก่อนที่จะช่วยคนอื่นเถอะ
ปล่อยให้มันยึดประเทศของเรา
อย่าตายนะข้าขอร้องอย่าตาย
เขารู้ ระวังมาต่อไซชิชิโอะมีฝีมือแค่นี้เองเหรอรอข้าก่อน ในฐานะผู้ที่แข็งแกร่งที่สุด
Windlifter, you're cleared to maneuver. Dipper, set up for a drop and be the head of the fire.
Copy that.
Mister Mayday.
Is that guy writing down everything I say?
Yes.
So he just wrote that down?
Yes.
And that?
Yes.
And that?
Yes.
Oh, Chevy.
I can do this. Lord Almighty, I feel my temperature rising. Let's load and go.
We're headed straight into the fire! Brace yourselves!
How's the park's wildlife population?
Well, if you come to the party night, there'll be plenty of party animals. Hey, ha!
Shut the hangar door.
Awesome!
The moment you showed up.
What if we were sent here for a reason?
The doors aren't closing.
They're here.
They're gonna keep coming back until they kill us all.
We get out now, or we die trying. You don't get it. We're already dead. You sure about this? No.
We can't leave. They won't let us.
I like your dolls.
My, my, my husband's coming back. Just, just take whatever you want and just, just get out.
สนับสนุนโดย หาดใหญ่เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์
โรงภาพยนตร์กรุงศรี IMAX เจ๋งกว่าโรงภาพยนตร์ปกติอย่างไร หนึ่ง. มีเก้าอี้แบบ Stadium Seat สอง. จอยักษ์ให้ภาพที่อลังการ สาม. การฉายภาพของ IMAX มีความสว่างชัด สาม มิติทะลุจอกว่าโรงปกติถึง สอง เท่า สี่. เทคโนโลยีเสียงเป็น Surround Digital Sound ปัจจุบัน IMAX มี ห้า สาขา เพื่อนๆ สามารถติดตามรายละเอียดได้ที่ Facebook Fanpage Paragon Cineplex นะครับ
สนับสนุนโดย หาดใหญ่เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์
ได้ชมกันไปเรียบร้อยนะคะสำหรับอันดับที่ หนึ่ง ประจำสัปดาห์นะคะกับภาพยนตร์ที่ทำรายได้เยอะที่สุดในประจำสัปดาห์ระดับประเทศนั่นเองนะคะกับอนนาเบลตุ๊กตาผีนั่นเองค่ะ
ใช่แล้ว
และก่อนที่จะแนะนำภาพยนตร์ที่เข้าใหม่นะคะให้คุณได้ชมกันเรามีโปรโมชั่นดีๆมาฝากคุณด้วย
ใช่แล้วค่ะ ช่วงนี้ค่ะพี่นัทปิดเทอมโอ๊กเองก็ปิดเทอมอยู่อะไรอย่างนี้เนียนนะคะสำหรับน้องๆที่ปิดเทอมค่ะ แล้วก็มีบัตร M Generation สีขาวนะคะสำหรับน้องๆนักศึกษา ตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษค่ะที่หาดใหญ่ซีนีเพล็กซ์นะคะ เข้าชมภาพยนตร์ระบบ โฟร์ ดี เอ็กซ์ เริ่มต้นที่ สองร้อย บาท แล้วก็สำหรับในระบบ IMAX นะคะ ก็เริ่มต้นที่ หนึ่ง ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเองในช่วงของซัมเมอร์ปิดเทอมนี้เท่านั้นนะจ๊ะ
นอกเหนือจากนั้นนะคะสำหรับการชมภาพยนตร์แบบสุดคุ้มค่ะ
ค่ะ
ทุกๆวันอังคารนะคะใครที่บัตรมีบัตร M Generation นะคะก็ชมภาพยนตร์นะคะในราคาเพียงแค่ แปดสิบ บาทเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นชอบเรื่องไหนอยากชมเรื่องไหนไปชมกันด้วยกันละกันค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
สนับสนุนโดยหาดใหญ่เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ Hi Movie News สนับสนุนโดยหาดใหญ่เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์
เอาละค่ะเข้าสู่ช่วงของ Hi Movie News นั่นเองนะคะช่วงนี้ค่ะไม่ต้องแปลกใจนะคะที่พับแขนเสื้อไม่ได้มีอะไรมากหรอกค่ะแค่จะให้มันเข้ากับภาพยนตร์เรื่องใหม่ที่จะเข้าในสัปดาห์นี้นะคะนั่นคือเรื่องอะไรคะ
วัยเป้งนักเลงขาสั้นนั่นเองนะคะกับภาพยนตร์ที่อยากจะแนะนำให้คุณได้ชมค่ะประจำสัปดาห์นี้นะคะเป็นภาพยนตร์ที่เข้าใหม่นั่นเองกับภาพยนตร์ไทยที่เอาใจวัยรุ่นต้อนรับปิดเทอมเลยทีเดียวนะคะวัยเป้งนักเลงขาสั้นค่ะก็เป็นภาพยนตร์ไทยนะคะที่รวมนักแสดงวัยรุ่นชั้นนำในยุคนี้ค่ะหนังต้อนรับปิดเทอมนะคะสะท้อนความเป็นไปของสังคมวัยรุ่นในปัจจุบันด้วยนั่นเองค่ะก็ผลงานการกำกับนะคะของพจน์พเศษนั่นเองค่ะนักแสดงนำนะคะมากมายเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นในส่วนของนิกคุณาทิพย์นะคะเจมส์ภูวดลบิวกิติพัฒน์นะคะแล้วก็อื่นๆอีกเพียบเลยทีเดียวก็เรื่องราวของภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะเป็นศึกครั้งนี้เกิดขึ้นจากคำว่าเพื่อนค่ะเรื่องราวของเด็กนะคะนักเรียนขาสั้นทั้งสองแก๊งสองโรงเรียนค่ะซึ่งก่อนหน้านี้เคยเป็นเพื่อนที่สนิทกันนะคะก็คือเป้งและก็ติ่งนั่นเองค่ะเคยเป็นเพื่อนรักกันมาก่อนแล้วก็วันหนึ่งเกิดเหตุให้ทั้งคู่แตกหักกันนะคะเรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปชมกันกับภาพยนตร์เรื่องนี้วัยเป้งนักเลงขาสั้นนั่นเองค่ะ
ใครทำพวกมึง ไอ้เหี้ยติ่งอะ
แม่งมารโคตรเยอะเลยพี่
ฝากไปบอกพี่มึงด้วยนะว่าอย่ามายุ่งกับผู้หญิงของกู
แม่งมาได้จังหวะพอดีเลย กูมาคันตีนเลยเนี่ย
เธอเข้าใจไหมพวกเธอเป็นนักเรียนกันอยู่เป็นนักเรียนไม่ใช่นักเลง
สัญญากับพี่นะเลิกเกเรสักทีหนึ่งได้ไหม
ครับมีสัญญาครับ
ลูกผู้ชายอ่ะไม่ได้วัดกันที่ไข่หรอกเว้ยมันวัดกันที่นี่
ผมต้องบอกว่าพี่
นี่สัตว์ ใจเว้ย
มีอะไรป่ะเนี่ย มีหญิงป่ะ
สำหรับอีกหนึ่งเรื่องที่จะแนะนำคุณผู้ชมในสัปดาห์นี้นะคะ เป็นหนังแนวสยองขวัญนั่นเองนะคะ กับบาบาดุก ปลุกปีศาจนั่นเองค่ะ ซึ่งเรื่องนี้นะคะ หก ปีภายหลังจากการสูญเสียนะคะการสูญเสียของสามีค่ะทำให้เอมิเลียนะคะ ต้องเลี้ยงดูซาเมเอลนะคะ ลูกชายวัย หก ปีของเธอเพียงลำพังอย่างยากลำบากค่ะ ทุกคืนนะคะ เด็กชายมักจะถูกหลอกหลอนด้วยปีศาจในฝันร้ายค่ะ ที่เขาเชื่อว่าตั้งใจจะทำร้ายและมุ่งเอาชีวิตของตัวเองและแม่นะคะ วันหนึ่งค่ะหลังจากที่ได้อ่านนิทานก่อนนอนที่มีชื่อว่า The Babadook นะคะซามูเอลก็มั่นใจว่าสิ่งมีชีวิตที่แสนน่ากลัวในเนื้อเรื่องก็คือปีศาจที่เขาฝันถึงทุกคืน จากเรื่องไร้สาระนะคะที่ดูเหมือนจะเป็นแค่จินตนาการของเด็กชายตัวน้อย กลับกลายเป็นประสบการณ์หลอกหลอนคาบ้านเมื่อสองแม่ลูกพบว่าตนเองเนี่ยไม่ได้อยู่ในบ้านหลังนี้ลำพังอีกต่อไป เรื่องราวจะสนุกสนานและสยองขวัญแค่ไหนติดตามได้นะคะ ในบาบาดุกปลุกปีศาจนั่นเองค่ะ
You alright?
Yeah, yeah, no, I'm fine.
You don't have to be fine, you know.
Just a bit stressed at the moment.
All children see monsters.
Not like this. I want to report someone stalking me and my child.
You can't get rid of the Babadook.
You can bring me the boy. You can bring me the boy. You can bring me the boy.
What do you want? You're trespassing in my house! I'm sick, Sam. I need help. It isn't real. It isn't real. It isn't real.
อีกหนึ่งเรื่องนะคะของภาพยนตร์ที่น่าชมนั่นเองค่ะ ใครที่ชอบในแนวของภาพยนตร์ไซไฟนะคะ กับภาพยนตร์เรื่องนี้ไม่ควรพลาดจริง
ค่ะ
ๆ ค่ะ ออโตมาตานะคะ ล่าจักรกลยึดอนาคตนั่นเองค่ะ เป็นเรื่องราวที่ต้องบอกว่าสนุกสุดมันแน่นอนผลงานการกำกับของเก็บนะคะอิบาเนสนั่นเองค่ะนำแสดงโดยแอนโตนิโอเบนเดรัสนั่นเองนะคะ แล้วก็โรเบิร์ตฟอสเตอร์ค่ะ เรื่องราวของภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะเป็นภาพยนตร์แนวแอคชั่นไซไฟค่ะ จากผู้สร้างภาพยนตร์เรื่อง สามร้อย ทั้ง สาม ภาคนะคะ เรื่องราวของชานโวเคนค่ะ ที่เป็นเจ้าหน้าที่ของร็อกนะคะบริษัทไซเบอร์เนดิกค่ะ ที่ผลิตหุ่นยนต์อำนวยความสะดวกให้กับมนุษย์ทั้งโลกนะคะ เขามีหน้าที่ตรวจสอบความผิดปกติของสินค้า แต่นี่เองก็ทำให้เขาค้นพบถึงแผนการลับของจักรกลรุ่นออโตมาตาพิลกริม เจ็ดพัน ค่ะ ที่อาจส่งผลถึงการสูญสิ้นของมนุษยชาตินะคะ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรเมื่อมนุษย์นะคะกับหุ่นยนต์นะคะต้องต่อสู้กันนั่นเองค่ะ
Some idea of a conscience.
Please, sir. Please, sir.
It was staring at me. I shot it because it looked alive.
You know what happens once that is altered? Two of them try to alter a third one. Then the miracle dissipates, the epidemic begins.
What's going on?
If you want to survive, you must stay with us.
Who else knows about this?
Find him and bring him back here.
If we go back to the city, we will die.
To die, you have to be alive first. You're just a machine.
Just a machine? That's like saying that you are just a name.
และอีกหนึ่งเรื่องสุดท้ายในสัปดาห์นี้ที่เราจะมาแนะนำกันนะคะ เป็นหนังแบบแนวบู๊แอคชั่นอะไรอย่างนี้ กับเรื่องที่มีชื่อว่าคนอึดแค้นเกินพิกัดนั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นเรื่องของพรค่ะแบรนแนนนะคะ อดีตหัวหน้ามาเฟียนิวออร์ลีนค่ะ ก็ได้ถอนตัวออกจากวงการอาชญากรรมนะคะ เพื่อไปใช้ชีวิตสงบเงียบ ด้วยการเปิดอู่ซ่อมรถยนต์นะคะ ในเมืองมิสซิสซิปปีที่ห่างไกลนั่นเองค่ะ แต่เมื่อเบสลูกสาวของเขาที่หายตัวไปนะคะพรจึงถูกบีบให้เดินทางกลับมาค่ะ พบกับบรรดาคู่ปรับเก่าของเขาอีกครั้ง ด้วยความช่วยเหลือของแองเจล่านะคะ เพื่อนของเบสทำให้พอเนี่ยได้เผชิญหน้ากับโอมาชายผู้มีอำนาจมากที่สุดในเมืองนะคะ จนเป็นที่มาของการต่อสู้ที่เปรียบเสมือนการกู้ศักดิ์ศรีคืนจากความผิดพลาดในอดีตนั่นเองนะคะ เรื่องนี้จะบู๊แอคชั่นเอฟเฟกต์แพรวๆแค่ไหน ติดตามได้ในคนอึดแค้นเกินพิกัดนั่นเองค่ะ
Listen to me, and I need you to trust me.
What about my wife and child?
I'm not gonna forgive you. Only God forgives.
และช่วงท้ายรายการของเราในวันนี้นะคะ เราก็มีของเล่นไม่ใช่สิ ของขวัญ
ของรางวัล
เออ ก็ไม่ใช่หมดเลยนี่นะเออ
<laughs>
เป็นของรางวัลนั่นเองนะคะ ง่ายๆค่ะในสัปดาห์นี้นะคะ ใครอยากจะไปดูหนัง เรามีบัตรชมภาพยนตร์ฟรีสองใบ ไม่ใช่สิสองท่าน ท่านละสองใบนั่นเองนะคะ ควงเพื่อนควงแฟน ควงกิ๊ก หรือควงใครไปก็ได้นะคะ เราให้ไปสองใบค่ะ แต่ก่อนที่จะได้บัตรดูหนังของเราในวันนี้เนี่ยเรามีคำถามที่จะมาถามกันด้วยง่ายๆค่ะพี่นัทคำถามของเราในสัปดาห์นี้คืออะไรคะ
ถ้าได้ชมรายการของเราโดยตลอดตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ ความบันเทิงรับรองว่าเพลินและก็ได้รางวัลด้วยนั่นเองค่ะคำถามของเราง่ายมากในสัปดาห์นี้ถามว่า
อืม ค่ะ
ภาพยนตร์ที่เราแนะนำไปในช่วงของ Hi Movie News นะคะ สัปดาห์นี้เราแนะนำไปกี่เรื่องนั่นเองค่ะ
มีกี่เรื่อง
ข้อแรก กี่เรื่องคะ
สองเรื่อง
ข้อที่สอง สี่เรื่องนั่นเองค่ะ ถ้าทราบคำตอบแล้วนะคะ ก็กดโทรศัพท์เข้ามาตอบคำถามกันได้เลยนะคะ ศูนย์ เจ็ด สี่ สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง เจ็ด สาม หรือว่าเข้าไปตอบคำถามแล้วก็ร่วมสนุกกับผ่านทางแฟนเพจของเราได้นั่นเองนะคะ
ใช่แล้ว
ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช
Slash
ไฮ มูฟวี่ไทม์ นั่นเองค่ะ
ใช่แล้วอยากได้ของรางวัลง่ายๆแค่นี้เองนะคะ ตอบคำถามมาได้กับเรา Hi Movie Time นั่นเองค่ะ และวันนี้ช่วงของเราก็หมดเวลาลงอีกแล้วนะคะ สามารถติดตามอัปเดตหนังใหม่ๆได้ทุกสัปดาห์กันเลยทีเดียวในรายการ Hi Movie Time นะคะทาง
Movie Time
Hi Cable ที วี วันนี้ขอตัวไปดูหนังแล้ว ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
Let the music take you high.